สวัสดีครับทุกท่านทุกคน วันนี้ลุงจ๊าบจะไปแอ่วน้ำตกห้วยแก้วครับ ครับ น้ำตกห้วยแก้ว ไปแถม 1 กิโลเมตรนะครับ ครับ จะไปตรงนี้เนาะ อีก 1 กิโลเมตรครับ ครับ ตรงนี้ก็เป๋นสวนรุกขชาติห้วยแก้วครับ ครับ ตรงซ้ายมือนี่ก็จะเป๋นสวนสัตว์ครับ สวนสัตว์เจียงใหม่เนาะ ครับ ป่าในเมือง ครับ นี่ก็เป๋นสวนสัตว์เจียงใหม่นะครับ สวนสัตว์เจียงใหม่เนาะ เอาละครับ ถึงละ จะถึงแล้ว ครับ น้ำตกห้วยแก้วครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนี่นะครับ บ่ฮู้ว่าเปิดหรือยัง บ่ฮู้ว่าเปิดหรือยังครับ น้ำตกห้วยแก้ว เปิด บ่เปิดเตื้อครับ น้ำตกห้วยแก้วบ่เปิดเตื้อครับ ครับ น้ำตกห้วยแก้วบ่เปิดเตื้อ ก็ไปแอ่วสวนสัตว์ดีกว่าครับ ไปแอ่วสวนสัตว์เจียงใหม่ดีกว่า ตั้งใจ๋จะมาแอ่วน้ำตกครับ ไปแอ่วสวนสัตว์ก็ได้ครับ ครับ บ่ฮู้ว่าสวนสัตว์จะเปิดก่อ ไปแอ่วสวนสัตว์ดีกว่าครับ ในเมื่อน้ำตกมันบ่เปิดเนาะ สวนสัตว์เชียงใหม่ ครับ มาแอ่วสวนสัตว์ครับ บ่ฮู้ว่าเปิ้นเปิดหรือเปล่าครับ เปิ้นเปิด
เปิดแล้วครับผม
ครับผม มาแอ่วครับ
อ๋อ มาแอ่ว
เอารถเครื่องเข้าไปได้ก่อ
ได้ค่ะ
พี่ต้องเอาไปจอด
อ๋อ หมายถึงต้องจอด
แล้วเดี๋ยวมันจะมีรถพาไปแอ่วครับ
อ๋อ เอารถเครื่องขึ้นไปบ่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเปิ้นห้ามอะครับผม
อ๋อ
นั่งรถรางหรือเดิน
เอาไปจอดไหนนี่
เดี๋ยวพี่สุดสะพานเลี้ยวซ้ายไปจอดตรงนู้นนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับ
ครับ ลุงจ๊าบจะมาแอ่วน้ำตก แอ่วบ่ได้ มาแอ่วสวนสัตว์ดีกว่าครับ แอ่วสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่ ครับ ไปลานจอดรถไหน รถเครื่องนะครับ ผมจะไปแอ่วสวนสัตว์ครับ
อ๋อ จะไปแอ่วสวนสัตว์เนาะ
ครับผม
เสียค่าจอดรถ 10 บาทเจ้า ค่ามอเตอร์ไซค์ 10 บาท
ครับ จอดไหนนะ
แล้วรถจอดตรงลุ่มปุ้น
อ๋อ เปิ้นบ่หื้อเอารถเครื่องขึ้นไปแล้วเนาะ
เข้าเจ้า ที่นี่เนาะ
ครับ ตอนนี้ลุงจ๊าบก็จะเอารถไปจอดนะครับ ก็จะไปแอ่วสวนสัตว์นะครับ ลานจอดรถครับ ลานจอดรถ ครับ ตอนนี้ลุงจ๊าบก็จะไปซื้อครับ ซื้อบัตรผ่านเข้าไปแอ่วนะครับ ในสวนสัตว์เจียงใหม่นะครับ บ่ฮู้ว่าเปิ้นขายบัตรอยู่ตรงไหน เจ้าหน้าที่ครับ ผมจะซื้อบัตรเข้าไปแอ่วสวนสัตว์
ครับ ไปเส้นนี้เลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ บัตรผ่านประตู บุคคลทั่วไป 100 บาท รถยนต์50จักรยานยนต์10 บาทครับนี่คือ ค่าจอดรถนะครับ
สวัสดีครับลงทะเบียนไทยชนะให้นิดนึงครับรบกวนด้วยครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
จำนวนที่มาครับมาหนึ่งท่านใช่ไหมครับ
ครับ
เบอร์โทรครับ
081
จังหวัดที่มาครับ เวลา 11:12 ครับ.12 ครับ ขอบคุณครับ
ซื้อบัตรไหน
ซื้อบัตรฝั่งนู้นครับผม
ครับผม
แผนที่อยู่ในตะกร้าตรงซ้ายมือนะครับ
ที่ซ้ายมือ ครับนี่คือ แผนที่ครับ แผนที่ นี่
บัตรผ่านประตูด้านนี้ก่อนนะคะ
มาบัตร ticket
ใช่ค่ะพี่ใช้ระบบซิม AIS ไหมคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ
ไม่ได้จ่ายครับผมจะซื้อบัตรครับ
ค่ะ พี่จะดูอุโมงค์ฟ้าด้วยไหมคะ220 บาทเข้าดูอุโมงค์ฟ้าได้เลย งั้นซื้อเป็นบัตรผ่านประตูนะคะ 1 คน
ครับผม
100 บาทค่ะ บัตรนี้จะเป็นแค่บัตรผ่านประตูนะคะส่วนรถรางกับอควาเรียมซื้อเพิ่มด้านในนะคะ
ครับ ครับผม
เดินเข้าได้เลยค่ะ
ครับ ครับนี่ก็คือบัตรผ่านประตูครับผ่านเข้าไปแอวสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ100 บาทนะครับ
เดินขึ้นมาใช้ฝ่ามือเช็คก่อนเข้าเข้าเลยครับ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าเอาให้มันดังครับพี่ ใกล้หน่อยใกล้หน่อย หน้าก็ได้
อืมครับมัน
โอเคขอบคุณครับ
เป็นถุงมือ
เดี๋ยวขึ้นซ้ายแล้วอ๋อใช่ว่ามันติดถุงมือใช่ไหม
<laughs> ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดินขึ้นซ้ายมือนะครับรถจะอยู่ข้างบนคือจะเดินก็ได้เดินแต่ถ้าเดินให้ทั่วจริงๆอ่ะเราซื้อบัตรรถแล้วก็รถเขาจะจอดตามจุดเราลงได้แล้วขึ้นแล้วก็ขึ้นรถคันใหม่ได้
อ๋อครับผม การลดรางได้
40 บาทครับ
40 บาทครับขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้
<laughs> ครับลุงจ๊าบก็ครับ ผ่านเข้ามาแล้วครับ ผ่านบัตรประตูผู้ใหญ่ครับ100 บาทครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะไป ขึ้นรถรางครับแหมคน40 บาทนะครับ มาตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายครับ สู้ครับ และถ่ายไปสู้นี่ครับสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ ครับลุงจ๊าบก็จะเดินไปครับ เดินไปขึ้นรถรางเนาะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นน้ำตกจำลองนะครับ ที่ทางเข้ามาสวนสัตว์นะครับ ถ้าเดินมาทางซ้ายก็จะเจอไซเนี่ยครับ เจอไซน้ำตกจำลอง นี่ไป โรงลามานะครับไปตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลงจับ ไปขึ้นรถรางดีกว่าเนาะ เปิดมาสอบถามด้าน ตรงนี้ได้นะคะ ครับผมจะซื้อบัตรขึ้นรถราง
เจ้าซื้อได้นี่เลยค่ะคนใหญ่40 บาทเจ้า
ครับผม
ขึ้นลงรถได้นะคะรถจอดให้ตามสถานีลูกค้าลงเสร็จแล้วเราขึ้นคันใหม่เรื่อยๆใช้บัตรใช้ตั๋วใบเดิมนะคะ
ครับผม ครับผม
ไม่จำกัดเวลาแต่ละสถานีเนาะจำกัดแค่รอบอย่างเดียวสตาร์ทจุดนี้หมดรอบจุดนี้นะคะ
ครับในเมื่อเรามาซื้อบัตรที่ขึ้นรถรางตรงนี้นะครับ เราก็จะมานั่งลุงจ๊าบก็ จะมานั่งอยู่บนรถล้อนะครับเป็นรถรางในลักษณะนี้นะครับ คันสีม่วงครับ ครับอันนี้ก็คงใจครับคันสีเหลืองเนี่ยครับ ครับนี่ครับนี่คือรถรางเนาะ เชียงใหม่สู้ครับ นี่ครับนี่เป็นบัตรรถรางเนาะครับ บัตร รถ บริการสวนสัตว์เชียงใหม่ครับผู้ใหญ่40 บาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นแผนที่นะครับแผนที่สวนสัตว์เนาะ ครับเปิ่นก็จะมีเฮือที่เราซื้อ บัตรผ่านประตูเข้ามานะครับเปิ่นจะแจกตรงนั้นนะครับ ถ้าเราจะไปไหนเราก็พอตามนะครับแผนที่นะครับ รถรางที่ลุงจ้าไปนี่มันก็จะจอดเป็นจุดเป็นจุดครับ แล้วเราก็สามารถขึ้นรถกันใหม่ได้ครับ ครับเดี๋ยวเราไปพอเนาะว่าเป็นจะได้นะครับ
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะ สวนสัตว์เชียงใหม่เรามีพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ531 ไร่นะครับ 80% เป็นทางขึ้นเขาลงเขานะครับอีก 20% ก็เป็นทางราบ ทางเดินเท้าทั้งหมดประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับใช้เวลานั่งรถประมาณ 30 นาทีวนรอบสวนสัตว์นะ ตรงนี้เป็นสถานีแรกนะมินิซูนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนขากลับก็ได้นะครับ ด้านในบ้านไม้น่าจะมีนกแก้วซันคอนนัวนกแก้วมาคอนะฮะลิงกระรอกจิ้งจอกทะเลทรายพญากระรอกดำนะฮะส่วนด้านนอกก็จะมีเม่นใหญ่แผงคอยาวเต่าซูคาต้านะฮะ กิ้งก่าอีกัวน่าเขียวแล้วก็ม้าแคระเชสแลนด์นะครับเดินข้ามถนนไปก็จะเป็นที่อยู่ของฮิปโปโปเตมัสนะครับ ในสวนสัตว์เรามีทั้งหมด4ตัวนะครับมีพ่อยักษ์ปุริชนนะครับแม่มะลินะครับมีลูกอีก2ตัวนะฮะมะยมกับมะขามนะฮะ เดี๋ยวขากลับค่อยแวะมาดูนะฮะ ก็สำหรับบัตรรถบริการนะครับบัตร1ใบใช้ได้1รอบนะครับใน1รอบเรามีจุดจอดให้ทั้งหมดนะครับ13จุดจอด13สถานีนะฮะตามป้ายเห็นด้านหลังของผมนะครับ ก็สามารถลงแล้วรอขึ้นคันใหม่ได้นะครับแนะนำให้ลงดูทีละจุดนะครับจะได้ดูให้ทั่วๆสวนสัตว์ ดูเสร็จชมเสร็จแล้วนะฮะรอรถตรงจุดเดิมนะครับก็จะมีรถของเราคันถัดไปนะมารับทุกๆ15นาทีนะขึ้นได้ทุกคันเลยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าทำบัตรหายนะฮะ บัตรเก็บตัวไว้ตลอด การเดินทางนะครับ ถัดไปด้านหน้าก็เป็นสถานีที่2นะฮะสัตว์แอฟริกานะฮะมีทั้งยีราฟม้าลายอ้อลิงเขาดาบวอเตอร์บัคอีแลนด์สปริงบ็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะขับผ่านเข้าไปด้านในนะฮะ สถานีนี้นะอนุญาตให้ขับผ่านเฉพาะรถบริการเราเท่านั้นนะครับถ้ามาเดินเที่ยวชมเองนะฮะ หรือเช่ารถกอล์ฟขับเข้ามาก็จะไม่ได้เข้าในโซนนี้นะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวนะสามารถเข้าไปใกล้ชิดกับสัตว์มากยิ่งขึ้นนะครับไปดูยีราฟกันใกล้ๆนะฮะ
ครับตอนนี้ก็ผ่านประตูที่2นะครับ ยีราฟแอฟริกา
ด้านขวามือนะฮะฮิปโปแคระนะครับก็มีลักษณะคล้ายถังเบียร์สูงประมาณ1 เมตรน้ำหนักไม่เกิน200 กิโลกรัมนะครับมันจะชอบอยู่เดี่ยวหรือคู่เท่านั้นนะฮะ ตัวนี้มีอยู่บ่อละตัวนะตรงนี้นะครับ ม้าลายด้านหน้านะลายแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับเทียบได้กับลายที่มือของมนุษย์นะลายของม้าลายก็มีประโยชน์ในการช่วยพรางตัวจากสัตว์นักล่านะครับทำให้สัตว์นักล่าสับสน ก็อยู่รวมกันเป็นฝูงตั้งแต่10 ตัว100 ตัวไปจนถึง1,000 ตัวนะสำหรับม้าลาย
น่าลาย
ด้านในขวามือนี่นะครับอีแลนด์นะฮะอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ waterbuck นะตัวสีน้ำตาลเข้มนะฮะ ตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขานะสำหรับ waterbuck นะครับ ตัวสีขาวนะออริเขาดาบนะครับ แล้วก็สปริงบ็อกนะตัวเล็กๆนะครับสปริงบ็อกเวลาตกใจจะกระโดดได้สูงถึง2 เมตรนะฮะ ยีราฟนะครับยีราฟเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดในโลกนะฮะตัวผู้สูง 4.8 ถึง 5.5 เมตร น้ำหนัก 900 กิโลกรัมนะครับมันจะชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงกับม้าลายแอนทีโลปนะครับแล้วก็นกกระจอกเทศนะฮะ สังเกตตัวผู้จะมีสีเข้มกว่านะฮะตัวผู้ชื่อธันวาส่วนตัวเมียชื่อน้องดาวนะเขาก็จะไม่เหมือนกันนะเขาของตัวผู้จะมีลักษณะตัดนะมีขนรอบๆเขา ส่วนตัวเมียนะฮะจะมีขนปกคลุมทั้งเขาเลยนะครับผม
ครับลุงจ๊าบก็นึกว่าเป็นหุ่นยีราฟบ่ใช่ครับ
ธันวาน้องดาวนะ
มันอยู่นิ่มนะครับ
waterbuck ตัวผู้นะฮะสัตว์พวกนี้เป็นแอนทีโลปนะครับแอนทีโลปหมายถึงสัตว์ที่มีเขาโค้งบิดเบี้ยวนะครับด้านในแกนกลางมีกระดูก จัดอยู่ในวงเดียวกับวัวควายนะไม่ใช่กวางนะครับ เขาของแอนทีโลปก็หักแล้วหักเลยไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกวางนะครับ
ไม่เอาเหนื่อย
ศูนย์อาหารนะฮะด้านขวามือ ตอนนี้เหลืออยู่แห่งเดียวในสวนสัตว์นะครับศูนย์อาหาร ด้านบนก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นข้าวซอยนะครับ ร้านชากาแฟนะครับ ห้องน้ำนะฮะแวะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงนะหิวข้าวลงแวะรับประทานอาหารกันก่อนได้นะครับ ก็จะมีรถผ่านเข้ามาเรื่อยๆนะฮะทุก15 นาทีนะฮะขึ้นได้ทุกคันนะครับ สนใจลงแวะรับประทานอาหารกันก่อนได้นะครับ
ครับตอนนี้ก็ย้อนมากลับ ที่จุดเดิมนะครับ แล้วก็ไปทางซ้ายเนาะ ที่รถเปิดอ้อมไป
ด้านขวามือนี่เป็นสุนัขจิ้งจอกหูค้างคาวนะครับเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะครับผม น่าจะอยู่ในท่อนะ นอนหลับอยู่หรือเปล่านะครับนะ ส่วนถัดไปก็เป็นเม่นใหญ่แขนคอยาวนะฮะ ในมินิซูก็มีหน้าด้านหน้านะฮะสถานีแรกนะ
เม่นใหญ่
ถัดไปแพนด้าตอนนี้แพนด้าปิดซ่อมหลังคาอยู่นะครับแล้วก็สวนชมนกนครพิงค์ก็ยังไม่เปิดครับมีงานก่อสร้างกรงเสืออยู่ด้านในนะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะน่าจะเปิดพร้อมกันประมาณอีกเดือน2 เดือนข้างหน้านี่นะครับผม สถานีนี้ก็ยังมีสิงโตขาวนะฮะให้ดูอยู่ด้านหน้านะฮะแล้วก็ขวามือเป็นแกะกับแพะนะครับ ลงได้นะครับลงไหมครับสนใจลงชมกันก่อนได้นะครับ
เอาไม่เก็บแล้วนะ
จุดไหนไม่ลงผ่านแล้วผ่านเลยนะฮะรถของเราวิ่งเป็นทางวันเวย์นะครับไม่สามารถย้อนกลับมาส่งได้นะครับ ผ่านจุดนี้ไปแล้วถ้าจะกลับมาดูต้องเดินย้อนกลับมาดูเองบัตรใช้ได้1รอบเท่านั้นนะบัตรหมดรอบตรงทางออกนะครับ ไปต่อนะครับไปอควาเรียมต่อนะอีกประมาณ200 เมตรนะครับจะถึงอควาเรียมแล้วนะครับ
เข้าจะได้ดีอะคอเรีย มันจะเข้าไปแล้วอยากเข้า ที่อยากเข้าไหม พอไอ้ที่อยากเข้าเดี๋ยวจะเข้า เข้า
สิงโตนะฮะตัวผู้อยู่ด้านในนะฮะ ตัวผู้จะมีขนที่แผงคอนะฮะตัวเมียไม่มีนะครับถัดไปเป็นสิงโตขาวนะฮะสิงโตขาวนี่เป็นตัวเมียนะครับ สิงโตขาวนะครับเกิดจากความผิดปกติของเม็ดสีเมลานินนะครับไม่ได้เกิดจากภาวะเผือกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่สิงโตเผือกนะครับ
เฮ้ยจอนท่าเดือ
สำหรับสิงโตตัวเมียนะฮะก็จะเป็นฝ่ายล่าเหยื่อออกหาอาหารนะครับส่วนตัวผู้จะมีหน้าที่อยู่เฝ้าในเขตปกป้องอาณาเขตของมันนะฮะอายุเฉลี่ยของสิงโตนะฮะอยู่ที่ประมาณ 10-14 ปีนะ ถ้าเลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์นะครับก็สามารถอยู่ได้ถึงประมาณ 20 ปีเลยนะครับ เชียงใหม่ซูอควาเรียมนะครับอุโมงค์ปลาที่มีความยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็มีความยาวรวมทั้งสิ้นนะครับ133 เมตรนะครับ ก็เป็นแหล่งจัดแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดน้ำเค็มนะครับกว่า 250 สายพันธุ์ 20,000 กว่าตัวจัดแสดงด้านในนะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับบัตรลดครึ่งราคานะฮะจากราคาปกติผู้ใหญ่ 250 บาทเด็ก 180 บาทนะฮะตอนนี้เหลืออยู่ที่ ผู้ใหญ่ 125 บาทนะครับเด็ก 90 บาทเท่านั้นเองนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซ้ายมือก็เป็นสวนฝรั่งเศสนะครับออกแบบจัดสร้างขึ้นตามแบบของสวนนงนุชที่พัทยานะลงไหมครับอควาเรียมถึงแล้วนะฮะ โปรโมชั่นครึ่งราคานะฮะเฉพาะสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ
แม่ อยากไป อยากไปดูค้างคาวอ่ะ แล้วค้างคาวอยู่ไหนอ่ะ ค้างคาวอยู่ไหน จะไม่ ดูก่อน
สวนน้ำตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ปิดไม่มีกำหนดนะครับผม ซ้ายมือเป็นโคอาล่านะครับสำหรับหมีโคอาล่าเปิดให้ชมฟรีดูฟรีชมฟรีนะครับแล้วก็ร้านกาแฟนะครับร้านขายของที่ระลึกนะฮะ
โคอาล่า ดูดิไหม
ลงไหมครับโคอาล่าดูฟรีชมฟรีนะฮะ
ดูค่ะ ไป
สำหรับโคอาล่านะจริงๆแล้วไม่ใช่หมีนะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับจิงโจ้นะฮะตัวเมียมีกระเป๋าหน้าท้องส่วนตัวผู้มีต่อมไขมันบนหน้าอกนะครับ โคอาล่าภาษาถิ่นออสเตรเลียนะครับแปลว่าตัวไม่ดื่มน้ำนะครับมันจะกินใบยูคาลิปตัสเป็นอาหารนะฮะ โคอาล่าใช้เวลานอนหลับวันละ18 ถึง 20 ชั่วโมงเลยนะครับ ถัดไปก็เป็น Zoo Kids Zone นะแหล่งการเรียนรู้สำหรับเด็กนะครับ ตึกแรกนี่เป็นห้องสมุดเด็กนะครับ ส่วนตึกถัดไปเป็นส่วนจัดแสดงประวัติความเป็นมาของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับโครงกระดูกช้างโครงกระดูกกวางป่า ไข่สัตว์ต่างๆสัตว์สตาฟรวมไปถึงโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับจัดแสดงไว้ด้านในนะฮะ ก็สนใจลงดูชมได้นะฮะเป็นห้องปรับอากาศทั้งสองตึกนะครับ ลงไหมครับ Zoo Kids Zone นะเปิดให้ชมฟรีเหมือนกันนะครับ ไม่ลงไปต่อเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงประมาณครึ่งทางนะฮะเหลืออีกประมาณ6สถานีนะให้ชมนะครับ ยังสามารถลงดูชมได้นะครับ ข้างหน้าทางลงเขานะครับจับพนักพิงไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ลงขาว
ตรงนี้เป็นอูรังอูตังนะครับ สำหรับอูรังอูตังก็จะเป็นลิงไม่มีหางนะครับ ภาษามาลายูแปลว่าคนป่านะครับอูรังอูตังเป็นสัตว์สันโดษนะครับ มันชอบอาศัยอยู่ตัวเดียวนอกจากฤดูผสมพันธุ์นะอันนั้นอยู่ด้านในนะ ก็อยู่หน้านี้นะครับเป็นตัวผู้นะชื่อว่าลุงแซมนะครับ ตอนนี้อายุ37 ปีแล้วนะครับ ลงไหมครับอูรังอูตังนะอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ลงไหมครับ ไม่ลงนะครับ ไปต่อนะครับ บัตรใช้ได้รอบเดียวเท่านั้นนะครับ หมดรอบตรงทางออกนะฮะเด็กๆไม่ลงก็ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับรถวิ่งไปทางวันเวย์นะครับ เราจะกลับมาดูต้องเดินย้อนกลับมาดูเองนะครับ ขวามือกวางป่ากวางต่างประเทศนะครับซิกาเดียแซมบันเดียวัวป่าวัวแดงนะอยู่ด้านขวามือ ซ้ายมือเป็นกรงไก่ฟ้าไก่ป่านะฮะด้านในมีทั้งไก่ฟ้าพญาโลไก่ฟ้าสีทองไก่ฟ้าหลังเทาไก่ฟ้าเลดี้นะต้องเปิดประตูเข้าไปดูด้านใน ถัดไปก็เป็นแพนด้าแดงนะแพนด้าแดงในประเทศไทยมีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ชื่อไทเกอร์นะฮะอีกตัวอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับส่วนด้านขวามือก็เป็นเก้งเผือกพระราชทานนะครับจะสัตว์หายากนะครับ ติดกับแพนด้าแดงก็จะเป็นกรงนกเงือกนะนกเงือกเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะครับจับคู่กันครั้งเดียวอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะครับหากตัวหนึ่งตัวใดตายลงมันจะไม่จับคู่ใหม่อีกนะฮะ ค่อนข้างน้อยมากนะฮะโอกาสที่มันจะจับคู่ใหม่ แล้วก็ข้างห้าสีนะฮะกรงสุดท้ายก็จะบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่มีสัตว์ให้ชมเยอะที่สุดในสวนสัตว์นะครับเป็นโซนของสัตว์เลื้อยคลานงูเต่าจระเข้นะฮะด้านขวามือไปทางเดินลงไปดูงูเต่าจระเข้นะฮะถัดไปก็เป็นเกาะชะนีนะมีทั้งชะนีมือขาวชะนีแก้มขาวชะนีหัวมงกุฎ ซ้ายมือก็เป็นนิลกายนะแล้วก็แรดอินเดียนะครับถัดจากจุดนี้ไปอีกประมาณ200 เมตรด้านหน้าก็เป็นนกเพนกวินแล้วนะครับผม